คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส คุณมายมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือส้วมห้องที่สามเมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้วครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รุ่นพี่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ได้พบเจอมากับแฟนบนถนนเส้นหนึ่งแล้วก็คุณมายก็ได้เจอเหตุการณ์ที่คล้ายกัน แต่ต่างวันและเวลาครับเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองครับ เส้นทางสายหนึ่งมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กับสายของคุณมายกันเลยครับสวัสดีครับคุณมาย
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
โอ้โหเสียงเหมือนนั่งอยู่ในห้องส่ง เสียงชัดมาก สบายดีนะคะคุณมาย
ค่ะ สบายดีค่ะ
เราคุยกันล่าสุดเมื่อสองเดือนที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เรื่องส้วมห้องที่สามเนาะ
ใช่ค่ะ
เออครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่รุ่นพี่คนนี้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เขาไปเจอมา ที่เส้นทางสายหนึ่งซึ่งมันก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่เราเคยเจอมาเหมือนกันถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยน่าสนใจครับเรื่องนี้เป็นยังไงครับคุณไม้
ค่ะก่อนอื่นก็สวัสดีพี่แจ๊คนะคะแล้วก็สวัสดีทีมงาน
ครับ
The Ghost ทุกท่านนะคะ
ครับ
รวมถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยมายอยากจะให้ทุกคนนะคะทำความเข้าใจตรงกันก่อนค่ะว่า เรื่องที่มายจะเล่าต่อไปนี้ค่ะมันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบทสรุปหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะมันมายก็เพิ่งจะรวบรวมเท่าที่เราพอจะทราบมาให้มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องออกตัวเลยว่าไม่มีมายไม่มีเจตนาตำหนิ พาดพิงใครเลย
อืม
นะคะทุกคนในเรื่องเรื่องราวทั้งหมดที่จะเล่าอะนะคะอยากให้ทุกท่านที่รับฟังเนี่ย ฟังเพื่อความบันเทิงละกันนะคะ
อืมถูกต้อง
ค่ะ ก็เริ่มเรื่องนะคะก็คือเมื่อเมื่อหลายเดือนก่อนค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
มามีพี่ผู้ชายท่านหนึ่งค่ะแกโทรมาหามาย มายจะขอให้ชื่อพี่แกว่าพี่ชายนะคะ
ครับ
ส่วนแฟนพี่เขาเนี่ยมายจะให้ชื่อว่าพี่หญิง
อืม
นะคะ อ่าพี่ทั้งสองท่านเนี้ยค่ะเคยทำงานร่วมกับมายตอนสมัยมายทำงานอยู่ที่ภาคเหนือค่ะ
อืม
และล่าสุดที่แกโทรมาเนี่ยคือโทรมาเมาให้เราฟังว่า ไม่เดี๋ยวพี่จะโดนย้ายลงไปประจำที่ชลบุรีแล้วนะ
ครับ
ถ้าว่างๆอ่ะเรามานัดแฮงเอาท์กันหน่อย
อืม
บทสนทนาของเราก็ทั่วไปปกติเลยค่ะพี่แจ๊ค แต่ว่าปิดจบด้วยคำถามที่ว่า น้องไม้น้องไม้พอจะรู้จักวัดไหนที่มันสวยๆบรรยากาศดีๆบ้างไหม
อืม
อพอดีว่าแฟนพี่เนี่ยเขาเป็นสายธรรมะธรรมโม
ครับ
เขาอยากจะไปทำบุญนะประมาณนี้ค่ะ
อืม
ยอมรับว่าตอนนั้นพอพี่เขาถามมาปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เราไม่ไม่ใช่สายนี้เราก็เลยนึกไม่ออกเลยค่ะว่า มีวัดที่ไหนบ้างณตอนนั้นน่ะนะคะ
อืม อืม
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลามีคนมาถามเราอะค่ะว่า เฮ้ยไมค์ถึงไมค์จะเจอแต่คำถามประมาณว่า เอ้ยไมค์ชลบุรีมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้าง
อืม
ที่ไหนร้านไหนอร่อยบ้างหนูจะเจอแต่คำถามแบบนี้ไง
ครับ
พอถามเกี่ยวกับเรื่องวัดก็เราก็อึ้งไปตอนนั้นก็ ก็คิดอะไรไม่ออกค่ะก็เลยพูดไปว่า เป็นวัดนี้ก็ได้
อืม
เนี่ยวัดนี้แหละแต่หนูไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ
ครับ
อ่ะค่ะพอพูดไปจบปุ๊บหลังจากเหตุการณ์นี้ไม่นานค่ะ น่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง พี่ผู้ชายคนเนี้ยก็โทรกลับมาบอกว่า ไม่ พี่ไปทำบุญที่วัดที่ไมค์บอกแล้วนะ
อืม
แล้วพี่ก็ไปเจออะไรแปลกๆมาคือแกอยากจะเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
แกว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงบ่ายค่ะ บ่ายแก่ๆแกพาแฟนแกเนี่ยไปทำบุญสะเดาะเคราะห์
อืม
และด้วยเวลานะคะพี่แจ็คมันเหลือค่อนข้างเยอะแกทำอะไรเสร็จอย่างเงี้ยก็เหลือประมาณประสิตอนนั้นเวลาประมาณอ่าบ่ายสี่
ครับ
แกก็เลยชวนแฟนแกว่า ขึ้นไปชมวิวบนเขาไหมต้องอธิบายแบบนี้นะคะขออธิบายแบบกว้างๆนะพี่แจ็ค
อืม
วัดนี้เนี่ยเขาจะมีอ่าที่ ติดกับยอดเขาที่สำหรับไว้จอดรถ ก็คือเวลาเราไปทำบุญที่วัดเนี่ย
อืม
เขาก็จะมีเหมือนที่พักรถอืมแล้วบนที่พักรถเนี่ยมันก็จะมีวิวที่แบบเราสามารถขึ้นไปนั่งชิลได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ส่วนมากเนี่ยคนเขาก็จะไปนั่งชิลกันกลางวันนะเนาะ ค่ะประมาณนี้แล้วพี่ตอนที่พี่เขาพาพี่ผู้หญิงไปเนี่ยแกก็ไปนั่งคุยนั่งอะไรกันแกบอกว่าอากาศดีมากมายแบบสวยแฟนพี่เขาประทับใจมาก
อืม ครับ
จน เวลาล่วงไปเกือบเกือบหกโมงเย็นค่ะ มันก็เริ่มมืดและด้วยสถานที่อะค่ะพี่แจ็ค
อืม
มันอยู่บนเขาเนาะที่ไมค์บอกเวลาช่วงตกค่ำเนี่ยพอมันเริ่มเย็นเนี่ยลมข้างบนมันค่อนข้างโฟอะค่ะ
ครับ
มันค่อนข้างแรงแล้ว อ่า พี่ผู้ชายเขาก็ตั้งใจว่าจะชวนผู้หญิงเนี่ยกลับ แต่ในตอนที่แบบยังไม่ทันได้ชวนกลับเนี่ยพี่ผู้หญิงเขาก็เกิดอุทานขึ้นมาว่าเธอ ฉันได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
กลิ่นเหมือนดอกไม้เน่าๆอะ
อืม
แล้วก็พยายามอธิบายอะค่ะว่ามันเป็นกลิ่นแบบนี้เธอมันเป็นกลิ่นเหมือนดอกไม้ที่เขาบูชาแล้วมันเน่าคือพยายามอธิบายให้พี่ผู้ชายฟัง
ครับ
พี่ผู้ชายเขาก็ปิดจบว่าอืมไม่เป็นไรเธองั้นเราไปหาข้าวกินกันดีกว่า
ตัดบทไปเลย
ตัดบทเลยค่ะ
เออเออ
พอหลังจากนั้นมาเขาก็ขึ้นรถแล้วก็ขับรถต้องบอกว่าลักษณะทางลงของวัดที่นี่อะค่ะของที่นี่นะคะก็คือเวลาเราเลี้ยวโค้งเนี่ยมันจะมีเหมือน ทางที่เขาเรียกว่าทางหักศอกอะค่ะพี่แจ็คมันจะเป็นช่วงหัวโค้งหักศอก
อืม ครับ
ค่ะตอนที่แกกำลังขับรถลงเขาอะค่ะ กำลังแบบม้วนพวงมาลัยหักศอกปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงไฟหน้ารถเนี่ยมันสาดโดนข้างๆทางอะค่ะ แกทั้งสองคนเนี่ยก็เห็นเป็น พระรูปหนึ่งค่ะ
อืม
ท่านยืนแล้วก็โบกไม้โบกมือประมาณพยายามเรียก
ครับ
พี่เขาเนี่ยแหละค่ะ ที่แรกแกบอกว่า พี่ก็ตกใจนะเพราะมันมันเย็นแล้วไงพี่เขาก็ไม่กล้าที่จะแบบ ลงไป
อืม
แกก็เลยใช้วิธีการเปิดกระจก ก็คือเปิดอ่าเขาเรียกอะไรกดกระจกลงอะค่ะแล้วก็
อืม
ตะโกนไปถามว่าท่านมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ครับ
แทนที่พระท่านจะตอบค่ะพระท่านไม่ตอบ
อืม
ท่านก็ยืนนิ่งๆแล้วเขาก็ชี้ลงไปด้านล่าง คือด้านล่างก็คืออาจจะเป็นทางลงเขาอะค่ะทางกลับไปทางวัด
อืม
พี่ผู้ชายก็เลยเข้าใจว่า อ๋อสงสัยแกจะกลับวัด แกก็เลยอ่ะ ท่านท่านขึ้นมาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปส่งที่วัดเพราะมันต้องผ่านอยู่แล้ว
อืม
พระท่านก็ขึ้นมานั่งด้านหลังค่ะ พอขับลงไป ได้สักพักหนึ่งพี่ในระหว่างที่ขับพี่ก็บอกว่าพี่พยายามชวนพระท่านคุยตลอดเลยนะ
ครับ
ถามว่า ท่านชื่ออะไรครับ แล้วท่านจะให้ผมไปส่งท่านที่กุฏิตรงไหน
อืม
ท่านเงียบมาตลอดทางเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
จนรถเนี่ย ไปถึงหน้าวัด พี่เขาก็เน้นย้ำอีกว่า ท่านครับท่านจะไม่คุยกับผมหน่อยละครับ ท่านก็เงียบ
อืม
ท่านชื่ออะไรครับเนี่ยแล้วจะให้ผมไปส่งตรงไหนเขาก็ถามย้ำไปอีกรอบนึง
ครับ
คราวนี้พระท่าน ตบไปที่เบาะด้านหลังคนขับอะค่ะ
อืม
ตบพัว แล้วก็พูดว่า กูชื่อวุฒิ
อ่า
แกบอกตอนนั้นพี่ตกใจพี่กับแฟนตกใจมากอยู่ดีๆมาตบเบาะแล้วตะโกนใส่แกสองคนก็เลยหันไปมอง
อ่า ครับ
เพื่อจะแบบจะถามว่าทำไมต้องเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอแกหันไปปุ๊บปรากฏว่า พระท่านนั้นไม่อยู่แล้วค่ะหายไปแล้ว
เฮ้ย พระที่นั่งมาด้วยกันตลอดอะนะ
ใช่ค่ะนั่งมาตลอด
อุ้ย ครับ
ท่านหายไปแล้ว
อ่า
พี่แกก็เลยบอกว่า พี่ก็รู้แล้วแหละว่าน่าน่าจะใช่
อ่า
ด้วยความที่กลัวพี่ผู้หญิงตกใจเพราะแกเป็นคนที่กลัวเรื่องนี้มากค่ะพี่หญิง
อ่า
แกก็รีบวนรถกลับถอยรถออกเลยถอยรถกลับมาหลังจากนั้นมาพี่ผู้ชายบอกว่ากลับมาที่บ้านเนี่ยแฟนแกนี่ป่วยเป็นอาทิตย์เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ พอหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปใช่ไหมคะ เมื่อต้นอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพี่แจ๊ค
อืม
มันตรงกับวันหยุดคือเหตุการณ์มันเกิด คือเกิดใกล้มากที่บอกว่ามันเพิ่งจะเกิดจริงๆเรื่องนี้
ครับ ครับ
ค่ะเมื่อต้นอาทิตย์ที่ผ่านมามันเป็นเป็นวันหยุด
อืม
มายก็เลยตั้งใจว่าจะโทรชวนพี่สองคนเนี้ยไปทานข้าวก็ได้โทรไปหาแกแล้วก็คุยตกลงกันละพี่แกก็รับปากกันนะคะว่าอ่ะไปไปเดี๋ยวพี่ไปนะอะไรเงี้ยพอถึงเวลาที่นัดกันจริงๆอะค่ะพี่เจอแต่ว่าเจอแต่พี่ผู้หญิงเนี่ยพี่หญิงเนี่ยแกขี่รถมอเตอร์ไซค์มาคนเดียว
อืม อืม
มายก็เลยถามพี่แกว่าอ้าวแล้วพี่ผู้ชายไม่ไปด้วยกันเหรอพี่แล้วรถพี่ไปไหน
ครับ
พี่หญิงบอกว่าอ๋อพอดีว่าพี่ชายแกติดงานอย่างที่ไมค์เคยบอกค่ะว่างานเออพี่พี่พวกเนี้ยเขาจะทำงานสายโทรคมนาคมเนาะเวลาอินเทอร์เน็ตล่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้อง standby ตลอดมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วตรงนี้
อืม ครับ
อ่ะพอเสร็จปุ๊บเราก็ตกลงก็อ่ะไม่เป็นไรเราไปกันสามคนก็ได้ต้องบอกว่าไมค์เนี่ยจะขี่รถไปกับเพื่อนส่วนพี่หญิงแกก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนเดียว
ครับ
ค่ะตอนที่เราขี่รถไปนะคะพอรถเราสองคนเนี่ยเริ่มเข้าถนนหลักอะค่ะ
อืม
ไมค์ก็จะตะโกนบอกพี่หญิงว่าพี่หญิงขี่รถอะพยายามชิดซ้ายไว้นะพี่เพราะว่าเดี๋ยวมันออกถนนใหญ่อะรถมันจะเริ่มเยอะ
อืม ครับ
อ่ะพี่เขาก็ฟังหนูค่ะเขาก็ขี่ค่อยๆเราก็ค่อยๆขี่กันไปเรื่อยๆค่ะก็ชิดซ้ายไปเรื่อยๆจนไปถึงถนนสายหนึ่งมันเป็นสี่เลนแล้วค่ะถนนใหญ่ขึ้นละรถก็เริ่มเยอะ
อืม อืม
พอขับไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกเหมือนมีรถตีไฟใส่
อืม
ตีเราก็เอ๊ะเขาตีไฟใส่เราทำไมแล้วก็มองกระจกหลังเป็นกระบะคันนึงค่ะเขาตีไฟใส่รถพวกหนู
ครับ
พอตีไฟเสร็จเราก็อ่ะเราก็พยายามชะลอเราพยายามไม่ไม่ขี่เร็วค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างอันตราย
อืม
เราก็พยายามขี่ช้าๆแล้วก็ต้องการที่จะให้เขาอะเหมือนขับแซงขึ้นไปก่อน
ครับ
แล้วก็แปลกมากค่ะรถคันนี้เขาก็ไม่ยอมแซงไปสักทีนะพี่เขาก็ขับชะลอชะลอจี้จี้พวกเราอยู่แบบเนี้ยแล้วก็ตีไฟตีไฟใส่เห็นหนูเห็นแบบนั้นหนูก็อุ้ยทำยังไงดีวะจนแบบจนสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มแซงขึ้นมาค่ะแซงขึ้นมาเข้ามาตีขนาบข้างอะค่ะเสร็จแล้วเขาก็เปิดกระจกลง
อืม อืม ครับ
แล้วเขาก็ตะโกนใส่พวกหนูว่าโอ๊ยทุเรศ
อา
อ่ะแล้วเขาก็ขับรถแซงขึ้นไปเราก็อะไรวะอะไรทุเรศวะ
อ้าว เออ ครับ
เราก็เราก็เข้าใจว่าตอนนั้นน่ะใจหนูคิดว่าเขาน่าจะเมาเพราะมันเป็นช่วงกลางคืนแล้วไงคะพี่
อืม ครับ
เออเขาคงจะเมาเขาแบบจะหาเรื่องเราหรือเปล่าแล้วเราเป็นผู้หญิงสามคนนะคะเราก็เลยไม่ค่อยอยากยุ่งกับเขา
อืม ครับ
แต่เราก็ขับรถไปจนถึงไฟแดงค่ะ พอตรงถึงแยกไฟแดงเนี่ยเราก็เจอกระบะคันเดิมเลยจอดอยู่
อืม
แต่ตอนนั้นเราคิดว่าเออคงไม่มีอะไรแล้วแหละ เราก็พอไฟเขียวปุ๊บเราก็ค่อยๆขับเหมือนเดิมค่ะชิดซ้ายไปเรื่อยๆ
อืม
คราวนี้กระบะคันเดิมเนี่ยทำเหมือนเดิมเนี่ยค่ะพี่ คือเข้ามาจ่อด้านหลังพวกเรา
อืม
แล้วก็ขับแล้วก็ตีไฟใส่ตีตีตีอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เอาละมีมีปัญหาแน่ๆแล้วแหละ พอสักพักหนึ่งเขาก็ เขาก็พยายามแบบเร่งเร่งเครื่องใส่เราอะค่ะ
อืม
ด้วยความที่เรากลัวพี่หญิงอะค่ะที่ขับมาด้านหลังน่ะ แกจะตกใจก็เลยโบกมือ ให้แกขับขึ้นมาด้านหน้าหนู
ครับ
ให้ขับขึ้นมาด้านหน้าเสร็จ พอโบกมือโบกมือในจังหวะที่พี่หญิงเนี่ยแกกำลังขับขึ้นมาแซงขึ้นมาเนี่ย
อืม
หางตาของหนูเนี่ยดันเห็นเหมือน คล้ายๆผ้าสีส้มๆเหมือนจีวรอะ
เฮ้ย
สีเหมือนจีวรเลย
อืม
มันปลิวพี่พี่แจ๊คเคยเห็นภาพตอนพระท่านนั่งหลังมอเตอร์ไซค์แล้วขับเร็วๆไหมคะขับแบบขับมอเตอร์ขับปลิวแบบนั้นเลยแต่มันแค่แค่แวบเดียวนะคะพี่
อืม อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ ครับ
พอเราเห็นปุ๊บเราไม่ทันได้ทำอะไรเลยพี่ ไอ้รถคันกระบะด้านหลังอ่ะ ก็พุ่งพุ่งเข้ามาใส่
อืม
พุ่งเข้ามาใส่แล้วก็บีบแตรลากยาวแป๊น
อ่า
แล้วด้วยความที่พี่หญิงอ่ะแกขับรถไม่แข็งค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แกก็ตกใจ แล้วคนเราอะค่ะเวลาตกใจมันจะมีอยู่สองอย่าง ถ้ามันไม่เบรกมันก็บิด
อืมอืม
ถูกไหมคะ แล้วเผอิญว่าพี่หญิงแกตกใจมากแกก็เลยบิด
ครับ
บิดแล้วก็พุ่งลงข้างทางค่ะพี่
อืม
ตอนนั้นพวกหนูก็ชุลมุนมากเลยค่ะพี่เพราะว่า มีคนบาดเจ็บแล้วไงคะ
ครับ
แล้วก็ ตอนนั้นตกใจมากค่ะพี่แต่ว่ากระบะกระบะเขาก็อยู่ช่วยพวกหนูนะก็จอดรถกระบะมาช่วยมาอะไรอย่างนี้นะจน
อืม ครับ
จน จนไปสรุปอีกทีก็คือตอนที่ไปอยู่ที่ อ่าอยู่ที่ อยู่ที่อ่าที่
อืม
ที่โรงพยาบาล อ่าพอไปอยู่ที่โรงพยาบาลปุ๊บ
ที่โรงพยาบาลอ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่ พออยู่ที่โรงพยาบาลปุ๊บเนี่ย
อ่า
พี่กระบะเขาก็ไม่ได้หนีนะคะเขาก็มารอ พี่ผู้ชายที่เป็นแฟนของพี่ผู้หญิงเนี่ยเขาก็มาอยู่ด้วยตอนนั้นเนี่ยพี่ผู้หญิงเนี่ยอาการค่อนข้างหนักค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนที่มาเห็นตอนนั้นก็คือข้อเท้าเนี่ยหัก ข้อเท้าหักกระดูกโผล่ค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็แกสลบไปเลยด้วยความที่แกไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วยค่ะพี่
อืมอืม
ค่ะหัวคาดว่าหัวน่าจะฟาดลงไป
ครับ
พอเสร็จปุ๊บก็มีตำรวจอะค่ะเขาก็มา เหมือนให้เราให้การนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงณตอนนั้นเลย
อืม
เราก็พูดว่าอ่าเรามาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะแล้วเจอเขาทำแบบนี้เราก็ไม่รู้จักเขาไม่เคยคุยกัน
ครับ
ค่ะ แล้วทางกระบะเขาก็บอกว่า ความจริงแล้วอะผมอะไม่ได้อยากจะหาเรื่องเขาเลย
อืมอืม
แต่รอบแรกค่ะที่เขาตีไฟใส่อะค่ะพี่
อืม
เพราะว่าเขาบอกตอนที่ผมขับมาน่ะ
อืม
ผมสังเกตพวกคุณน่ะแปลกๆพวกหนูก็บอกแปลกยังไงอะพี่หนูก็ขี่กันมาสามคนเขาก็บอกสามคนอะไรผมเห็นผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ครับ
เอาพระซ้อนหลังมาด้วย
อ่า
อืมแล้วแล้วเขาก็แบบเหมือนตอนที่แกพยายามที่จะตีไฟใส่เพราะแกเหมือนแบบ
ครับ
จะตำหนิอะว่าเฮ้ยทำไมเอาพระซ้อนหลังมาแล้วเป็นผู้หญิงขี่
อืม
อืมแล้วแกก็บอกว่าแล้วที่ผมบีบแตรน่ะ ผมเห็นว่าพระเนี่ยกำลัง โน้มตัวโน้มตัวมาจับแฮนด์ด้านหน้าพี่แจ็ค
ครับครับ
เหมือนแบบเหมือนพี่เคยเห็นแบบคนซ้อนกันแล้วคือพยายามจะแบบเหมือนคู่รักอย่างนั้นนะคะ
อ่า อ่า
ค่ะพี่เขาก็ดูแบบมันน่าเกลียดเขาบอกตอนนั้นพี่ไม่ชอบเลยพี่ก็เลยบีบแตรใส่แต่พี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้น้องเขาเกิดอุบัติเหตุเลย
อ่า อ่า
ค่ะ พอหลังจากที่พูดเสร็จไม้ก็พูดกับพี่ผู้ชายว่าพี่ ไม้ก็เห็นแบบคล้ายๆเขาเหมือนกันนะ
อ่า
ว่าเหมือนเป็นจีวรพระอยู่ด้านหลัง
ครับ
พี่เขาบอกอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด ก็ตอนนั้นตำรวจเขาก็เหมือนจะ ให้ตรวจให้พี่เขาตรวจแอลกอฮอล์ค่ะว่าตกลงว่าพี่เขาเมาหรือเขาไม่เมากันแน่อะไรเงี้ย
อืมอืม
เพราะเขาก็ยืนยันแบบยืนยันเสียงแข็งเลยว่าเขาไม่เมา
ครับ
ผลตรวจออกมาก็คือแอลกอฮอล์เป็นศูนย์ค่ะพี่
ไม่เมาไม่ได้ดื่ม
พี่เขาไม่เมาไม่ได้ดื่มค่ะ
เออ
พอหลังจากนั้นมาเสร็จ ก็เรื่องของคดีไม้ก็ก็ก็จะไม่พูดถึงนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นคดีความอยู่
อืม ครับ
ค่ะส่วนอาการของพี่ผู้หญิงเนี่ยตอนนี้ก็ มีเพิ่มเติมมาเพราะว่าล่าสุดที่ไมค์ไปเยี่ยมเขามาก็คือเมื่อวานค่ะ ล่าสุดหมอบอกว่ามีอาการสมองบวม
อืม
แล้วก็ เพิ่งจะได้สติเมื่อเช้านี้เองค่ะพี่แจ็ค
อือหือครับ เมื่อเช้านี่เองเหรอเพิ่งได้สติ
ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งได้สติเมื่อเช้านี้เอง
โห อ่าอ่าอ่า
คือค่อนข้างเป็นเยอะด้วยความที่หัวเขาฟาดลงไปอะค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ ก็ไม่จะไม่จะบอกว่าหลายๆคนคงสงสัยถูกไหมคะว่า
อืมอืม
ว่าเหตุการณ์นี้มันมันเกี่ยวอะไรกับการที่เราแนะนำคุณไปทำบุญแล้วเจอแบบนี้
อืมอืม
คือ ที่แรกไมค์ก็สงสัยเหมือนกันเมื่อวานยังคุยกับคุณวิวีเลยว่า นั่นน่ะสิทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
อืม
จนเมื่อเช้าอะค่ะ คุยกับแม่ แล้วก็ด้วยความที่เราแบบสงสัยเราก็เล่าให้แม่ฟังว่าแม่เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เขาไปเจอพระที่นี่
อืม
มันเกี่ยวไหมแล้วพระคนที่ชื่อนี้เขามีอยู่จริงไหมแม่
ครับ
แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่ไปสืบให้เดี๋ยวแม่ไปถามหลวงตาให้ว่ามีพระองค์นี้อยู่จริงไหม บทสรุปแล้วช่วงสายๆอะค่ะ
อืม
ก็ได้ข้อสรุปมาว่า มีพระท่านนี้อยู่จริงๆ พระพระท่านชื่อนี้จริงๆท่านเสียไปเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับ
อ่าเหมือนแกผูกคอตายอะค่ะ
อืม
เป็นเขา
ที่
อยู่ที่วัดที่นี่แหละค่ะ
อ่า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 
ค แกผูกคอตายเมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็ไม่ใช่คนแรกที่เจอแบบนี้
อ่า อ่า อ่า
และที่สำคัญเนี่ยสถานที่ตรงนั้นนะคะที่เขาขึ้นไปเนี่ย จะบอกว่าถ้าเป็นชาวบ้านแถวเนี้ย
อืม
เมื่อสมัยก่อนแม่เล่าให้ฟังว่าอ่าต้องบอกพี่แจ๊คแบบนี้นะว่าถ้าคนที่คนที่เคยฟังที่ไม้เล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณยายอะค่ะ
อืม
แต่พอทราบว่ายายของไม้เนี่ยเป็นคนทรง
อ่า
ค่ะเป็นคนที่คอยแก้ของให้กับคนที่เขาโดนของอีกทีหนึ่ง
ครับ
ยายจะบอกเสมอบอกกับแม่เสมอว่าสถานที่ตรงเนี้ย เราไม่ควรไปโดยเฉพาะพวกวันพระวันโกน
อืม
เพราะว่านอกจากมันเปี่ยวแล้วเนี่ย อ่าสมัยก่อนมันจะมีพวกคนที่เขาเล่นของค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เขาจะเอาของมาปล่อยที่นี่ ซึ่งชาวบ้านแถวเนี้ยเขาก็จะรู้กันว่าตอนกลางคืนนี้ห้ามขึ้นไปเลยนะ
อืม
สถานที่นี้ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม นั่นเป็นเหตุผลที่พอไปทำบุญที่นี่แล้ว แล้วเขาตาม
ใช่ค่ะ
เออเขาตามเพราะโอ้โหแน่นอนว่าการฆ่าตัวตายอ่ะต่อให้ผ่านไปแค่ ตั้งสองปีอะใช้คำว่าอาจจะบางคนอาจจะบอกว่านานก็ได้ตั้งสองปีแล้วเนี่ยทำไมยังอยู่เพราะฆ่าตัวตายไง ถูกป่ะไม่รู้เหตุผลอะไรที่ที่ท่านทำแบบนั้นแสดงว่ามันต้องเป็นเหตุผลที่หนักพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
รู้ป่ะ
ทราบไหมก็
อืม
อ่าได้ได้ยินมาว่า
อืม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 
เหมือนท่านมีปัญหาทางชีวิตนะคะแล้วก็
อืม
ท่านได้เขียนจดหมายลาตายไว้
อื
ค่ะท่านได้เขียนจดหมายลาตายว่าท่านรู้สึกว่าท่านอยากตาย
ม อืม
ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับ น่าจะ อ่าสถานที่ที่ท่านอยู่หรืออะไรประมาณกับบุคคลกับญาติอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคเป็นปัญหาเรื่องของเกี่ยวกับทางโลก
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ว่างั้นเถอะ อืม
เพราะว่าตอนที่แม่เขาไปถาม
อืม
พระอะค่ะถามพระอาจารย์เนี่ยพระท่านก็บอกว่า เอ่อความจริงแล้วการตายเนี่ยค่ะมันไม่ได้ว่าจะต้องเป็นพระอย่างเดียว
อืม อืม
คือพระท่านก็เป็นมนุษย์แบบเรามีทั้ง
อืม
ความรู้สึกทุกอย่างค่ะรักโลภโกรธหลงมีหมด
อืม
มันก็ไม่แปลกที่จะมีการฆ่าตัวตาย
อืม
แต่ แต่ที่บอกว่า เคยมีประวัติ
อืม
เคยมีประวัติอ่าพระรูปหนึ่งค่ะ
อืม
ท่านเคยอาศัยอยู่ด้านด้านบนนั้น
อืม
ค่ะ แล้วเกิดเป็นโรคที่อ่าเป็นโรคเท้าแสนปมอะค่ะพี่
อืม อืมอืม
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเวลาเป็นโรคนี้ค่ะการรักษามันยังไม่ได้เหมือนกับปัจจุบันนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
ค่ะสมัยก่อนเขาก็จะมองว่าเป็นโรคที่น่ารังเกียจเนาะ
อืม
แล้วก็มันก็เป็นโรคที่ค่อนข้างทรมานด้วยแกก็เลยตัดสินใจรักษาไม่หายแกก็เลยผูกคอตายและแกก็ได้เขียนจดหมายไว้ว่า
ครับ อืม
หลังจากนี้คนที่รังเกียจแกก็ขอให้เป็นอย่างที่แกเป็น
อืม
ใครเข้ามาในบริเวณพื้นที่แกก็ขอให้เป็นอย่างที่แกเป็น
อืม
เจ็บปวดเหมือนที่แกเป็นอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือมันมีเรื่องเล่าประมาณนี้มาค่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค เออ นะฮะอ๋อ ตามเนื้อข่าวก็คือเครียดเรื่องส่วนตัวอ่ะก็โอเค ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางโลกอะเนาะ เออแล้วก็เขียนจดหมายโอ้โห
ใช่ค่ะ เห็นเห็นแล้วใช่ไหมคะพี่
เออเห็นแล้วเขียนจดหมายซะ
ประมาณนั้น
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับอ้าวก็ถือว่าเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ อืมมันใกล้เคียงกันกับทั้งสองเหตุการณ์ ถูกไหม สิ่งที่
ใช่ค่ะแล้ว
เราเจอสิ่งที่
ค่ะ
พี่เขาเจอ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวโยงกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ อืมมันมันใกล้เคียงกัน
คือพี่แจ๊คค่ะไม่ไม่จะบอกแบบนี้ว่า
อ่า อ่า อ่า
ที่มายบอกว่าไม่เจอเหมือนเขาเนี่ยก็คือหลังจากที่ไม่ทราบว่า
อ่า อ่า
ก็คือไม่รู้แหละว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันมีช่วงประมาณวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อ่า
มายขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของช่วงตอนกลางคืน
อ่า
แล้วเผอิญว่ามีเพื่อนเพื่อนสนิทมายคนนึงขับรถมา
อ่า
เขาไม่บอกมายเขาบอกว่าเนี่ยเขาโทรมาตอนที่เขาถึงบ้านแล้วค่ะเขาบอกว่า
อ่า
มายทำไมมึงเอาพาซ้อนหลังวะไปไหนวะแล้วมันซ้อนได้ด้วยเหรอวะอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ย ครับ
นี่ก็เลยบอกไม่กูไปคนเดียว
อืม
มันก็บอกอืม
ใครจะเอาพระมาซ้อนผู้หญิงผู้หญิงที่ไหนจะมาซ้อนพระ
ค่ะ
พระเออ
แล้วเพื่อนหนูก็บอกแล้วทำไมไม่ทักเราเลยตอนนั้นมันบอก
อ่าอ่า
กูไม่กล้าทักกูไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่กล้าทักมันมาบอกหนูตอนที่มันกลับมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ที่สำคัญคือคนอื่นๆคันอื่นที่เขาบีบแตรไล่เขาเปิดไฟใส่เขาเห็นอะไรก็ไม่รู้ไง
ใช่ค่ะ
เออเขา อืมมันต้องมีอะไรที่ทำให้ให้เขา ทำอย่างนั้นสิ มันต้องมีอะไรที่ ไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรมันพูดพูดพูดไม่ถูกพูดพูดยากจังเลยอ่ะ จินจินตนาการไปทางไหนก็ไม่รู้ไง
ใช่
ทำไมเขาถึงพูดว่าทุเรศ ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
เออ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ เขาเห็นแล้ว คนทั่วไปเห็นแล้วมันรู้สึกแบบโหเฮ้ย มันต้องต้องทำอะไรสักอย่างกับรถคันนี้กับคนคนนี้ ถึงต้องตามถึงต้องบีบแตรถึงต้องแท็บไฟใส่ถึงขนาดตะโกนมา
ค่ะ
เออ นะฮะ
ใช่พี่แจ๊คอ่ามาต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้
อืม อืม
งีบหลับไปพักนึงแล้วก็ <laughs> ตื่นมาก็จะอึนๆหน่อย
อืมอืม เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากๆแค่นี้ก็โอเคคุณไมค์ก็
ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันมันเกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นของเป็นข่าวผมว่าเราข้ามเรื่องของเรื่องข่าวไปแล้วกันเอาเรื่องลี้ลับอย่างเดียวก็พอเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เออโอเคได้ครับคุณไมค์ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณไมค์นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส